และการเขียนแผน สาม เอส นั่นเองค่ะ เราไปกันที่ผู้นำท่านถัดไปเลยค่ะ ตัวท่านเองนะคะ จบปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์เคมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นฮีโร่หรือเป็นเสาหลักของครอบครัวตั้งแต่เรียนจบเลยค่ะ อดีตท่านก็ทำงานมานะคะ เป็นอดีตติวเตอร์นะคะ เป็นนักธุรกิจออนไลน์นะคะ ผ่านการทำ network นะคะ กับบริษัทคนไทยมานะคะ แต่เมื่อท่านเจอกับธุรกิจนูสกินนะคะ ผ่านโอกาสที่ดีจากรุ่นพี่คุณโป้งคุณเพนค่ะ แล้วก็เลือกนูสกินนะคะ เรียกว่าทำแบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ผ่านเนื่องจากท่านเห็นปลายทางความสำเร็จที่ชัดเจนทุกมิติของคุณตรีและคุณจิราวันวิชัยดิษฐ์นะคะ ปัจจุบันค่ะ ท่านประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Presidential Director ห้า ปี Platinum Presidential Director สอง ปีค่ะ เป็น ซี โอ อี วัน สมาชิกทำเนียบตอนนี้รายได้ของท่านนะคะ เกิน สี่สิบ ล้านและกำลังจะแตะ หนึ่งร้อย แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้ทุกท่านค่ะ กดเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ รัวๆค่ะ ต้อนรับคุณหมีธีรัตน์อัครรัตน์พรกุลค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมี
โอเค สวัสดีครับพี่เฟิร์สครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าเด็กเคมีนี่มีคุณภาพเหมือนกันนะครับเนี่ยนะฮะ <laughs> นะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ คุณหนุ่มเนี่ยพูดไปอย่างยอดเยี่ยมละ จริงๆเนี่ยผมแทบไม่ต้องสรุปละนะฮะ วันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ย win-win เนี่ยมันมีแค่นี้เลยทุกคน หลักๆมันคือสามข้อครับ ถ้าพูดได้เห็นภาพเนี่ยสตาร์ทเนี่ยห้าร้อยคะแนนจากการที่คุณเนี่ยนะครับ เริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงตัวเองในการใช้สินค้า ถูกไหมฮะสองก็คือ System Learning เมื่อกี้คุณเห็นศักยภาพแล้วใช่ไหมครับ และสามคือ Sponsoring อย่างน้อยเนี่ย one people นะครับ ก็คือหนึ่งคนต่อเดือน อันนี้คืออย่างน้อยนะ minimum นะครับ อยากทำห้าเดือนแสน สปอนเซอร์เดือนละคนครับ ที่รับเงื่อนไข win-win นะฮะ อยากทำได้ห้า week แสนก็คือสปอนเซอร์เปลี่ยนจากเดือนละคนเป็น week ละคนแค่นั้นเอง คืออันนี้คือการเขียนแผนนะครับ ถามว่าวันนี้มันมี velocity อยู่แล้วทำไมต้องสรุป win-win ใช่ไหมฮะ ง่ายมากครับทุกคน คนคนทุกคนเนี่ย การสื่อสารเนี่ยนะฮะ ที่ทรงพลังเนี่ยเขาเรียกว่า sharp short got to the point ไม่ว่าคุณจะเปิดตัวด้วยสินค้านะครับ ไม่ว่าคุณจะนำด้วยเวร่านะครับ อะไรนะ application anti aging provider ใช่ไหมโหดูดีจังเลยนะครับนี่ธุรกิจเราเหรอเนี่ยนะฮะ แล้วก็ประเด็นก็คือว่าแต่สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าคุณจะเปิดภาพใหญ่ขนาดไหนเนี่ยนะครับ ถ้าคนถ้าคนคนนั้นไม่สามารถสรุปใจความสำคัญเป็น sharp short got to the point ก็คือ สั้นๆกระชับทำอะไรแล้วจะได้อะไรเนี่ย คุณจะไม่สามารถสร้างองค์กรยิ่งใหญ่ได้ เพราะเขาจะไม่เข้าใจครับว่าอ้าวแล้วในเมื่อแอปมันดีขนาดเนี้ย สินค้ามันดีขนาดเนี้ยต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งสามข้อนี้มันสรุปหมดแล้วครับทุกคน ถามว่าสตาร์ทห้าร้อยนะหนึ่งเลยเนี่ย เราทำมันเป็นกุศโลบายให้คนเริ่มต้นใช้สินค้า เพราะถ้าเขาไม่ใช้สินค้าเขาไปต่อไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะเขาไม่อินถูกป่ะ แน่นอนครับพอเกิดตรงเนี้ย คุณสปอนเซอร์ด้วยธุรกิจก็จริง คุณนำด้วยธุรกิจนะ แต่คุณได้คะแนนเห็นไหมฮะสปอนเซอร์นักธุรกิจเราได้คะแนน ก็คือได้ยอดธุรกิจได้คนใช้สินค้าตามมาด้วยคือนักธุรกิจที่จะทำธุรกิจทุกคนก็ต้องใช้สินค้าสองเลยเนี่ยคุณไม่ใช่ได้แค่นักขายหรือคนที่เป็นคนธรรมดาเข้ามาแต่คุณกำลังได้คนที่กำลังไปเข้าใจธุรกิจในงาน เอส โอ และเมื่อมัน copy แบบนี้ส่งต่อลงไปครับองค์กรของคุณจะเป็นองค์กรแห่งผู้นำที่จำนวนเยอะที่สุดและธุรกิจนี้คือธุรกิจที่ผู้นำนะครับสร้างผู้นำใครสร้างผู้นำได้มากกว่าคนนั้นได้คอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่าแค่นั้นเอง Nu Skin มันเข้าใจง่ายมากครับฉะนั้นถามว่าถ้าไม่แสดงแผนใช่ไหม เขาไม่เห็น benefit หรือผลประโยชน์ของเขาและเขาไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องทำและถ้าเขาจะ prefer รายชื่อให้คุณหรือเขาจะส่งแอปต่อหรือเขาจะทำต่อเนี่ยเขาจะได้อะไรสุดท้ายเขาก็ไม่ทำ มันคือหลักการง่ายๆของมนุษย์นะครับบอกว่าเขาจะทำอะไรทำทำแล้วได้อะไร แล้วค่อยมาบอกว่าเขาอะทำอะไร แค่นี้เองครับผมให้ความมั่นใจทุกคนว่าผมเดินตามแผน win-win เนี่ยตลอดเจ็ดปีกว่านะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ผมใช้ win-win เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผมรู้สึกว่ามันคือการสรุปใจความสำคัญที่ง่ายที่สุด นะฮะให้คนเนี่ยเดินตามนะครับและมันเกิดการก๊อปปี้แบบนี้ครับรวดเร็วมากๆฉะนั้นนะครับผมจะบอกว่าวันนี้คุณฟังเรื่องที่ราวพี่อรันน่ะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ แต่ทุกคนเชื่อไหมว่า วันนี้คุณมองอะไรอ่ะถ้าวันนี้คุณออกไปคุยแผน win-win นะครับคุณเจออยู่สองอย่างอยู่แล้ว ยังไม่เอากับเอาด้วย อะไรมีมากกว่ากันฮะ เชื่อไหมหลายคนมาเนี่ยช่วงเนี้ยมาบอกผมเนี่ยคุยแล้วเขาไม่เอาคุยแล้วเขาไม่เอาผมถามกลับว่าคุยกี่คน ชัดมากเลยถามคุยกี่คน ยังไม่เอาอ่ะสามคนมาถามพี่ครับ อยากจะกุมมือพี่เบาๆว่าช่วยคุยให้มากกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ พี่คิดว่าคนสำเร็จบนโลกมันเยอะเหรอฮะ ทุกวงการอ่ะคนสำเร็จมันน้อยกว่าคนล้มเหลวมันไม่แปลกเลยที่พี่จะคุยแล้วเขายังไม่เอาแต่วันนี้คุยแล้วเจอคนเอาก็เป็นเหมือนพี่อรันเห็นปะ คือวันนี้คุณคุณเลือกที่จะมองอะไรอะมองสิ่งที่ได้เหลืออยู่หรือสิ่งที่หายไปอะวันนี้คุณคุยแล้วเขายังไม่ได้อย่างน้อยคุณได้ฝึก ถูกไหมแต่ถ้าคุณคุยแล้วเจอเอาด้วยเนี่ยอันนั้นคือกำไรครับฉะนั้นเนี่ยออกไปคุยให้มากครับแผนเหมือนกัน step เหมือนกันสินค้าเหมือนกันแพลตฟอร์มเหมือนกันแอปเดียวกันเนี่ย คนบางคนก็มองไม่เห็น แต่จะมีบางคนที่คุณถ้าคุณคุยมากพอนะฮะเขาเห็นโอกาส แล้วนั่นแหละครับคุณพาเขาไปต่อด้วย win-win สาม เอส รับรองว่าองค์กรคุณขยายแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเจอกันในทุกงานประชุมสำคัญของ โอ ที จี นะครับขอให้ทุกคนส่งมอบนะครับแอปพลิเคชัน provider ออกไปครับ นำคนโหลดแอปมาคุย สาม เอส ครับแค่นี้เลย นำคนโหลดแอปมาคุย สาม เอส ครับ เปิดด้วยเวล่าพามา win-win แล้วฟินฟินกับความสำเร็จจาก Nu Skin ก็สำหรับวันนี้แบ่งปันเท่านี้ขอบคุณมากครับ
กดแปะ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 รัวๆให้คุณหมีเลยค่ะเนี่ยเปิดด้วยเวล่านะคะแล้วไงต่อนะคะ พามาด้วยอะไรนะคะ win win
พามาคุย win-win แล้วก็ฟินฟินกับผลลัพธ์ Nu Skin ครับ
มาคุย อ่าโอ้สุด ยอดเลยชอบมากประโยคนี้นะคะ อย่างที่คุณหมีบอกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือวันนี้นะคะ สาม เอส Win Win ค่ะ เป็นแผนแล้วก็เป็นผลิตถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในธุรกิจของเราชาว โอ ที จี นะคะ แล้วเราเป็นชาว โอ ที จี เท่านั้นนะที่ได้ใช้แผนนี้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ออกไปบอกต่อแผนกันเยอะๆค่ะอ่ะ ก่อนจะจบวันนี้นะคะ สรุปอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีนัดกันค่ะทุกคนโพสต์พร้อมกันนะคะอ่าเราจะเป็น application provider นะคะ แล้วก็ติด hashtag ค่ะ hashtag influencer hashtag how to hashtag ย้อนวัยระดับยีนโพสต์พร้อมกันในเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วก็วันศุกร์อีกครั้งในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า สิบแปดนาฬิกาก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนมีสิทธิ์เข้ารอบสัมมนากับ โอ ที จี นะ เท่ากับคุณมีทรัพย์สินไว้ติดตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าเยอะได้เยอะนะคะอ้าวเริ่มกันเลยค่ะ ก็อย่างทุกวันนะคะ ทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงแปด เอ่อ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ มาเจอ เอ็ม ซี สวยๆ ทั้งสองวันนะคะ <laughs> บอกไว้ก่อนเลยนะ บอกตัวเองไว้ก่อนเลยนะนะคะ ใน Conference Call ค่ะ New Influencer ของเรานะคะ และนะคะ ในวันศุกร์นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ เข้ามาใน Facebook Fanpage ของเรานะคะ เพื่อมาเรียนรู้เรื่องราวของหนังสือดีๆ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหนังสือชื่อว่า Eat That Frog นั่นเองค่ะ กินกบตัวนั้นซะนะคะ ยี่สิบเอ็ด วิธีนะคะ หยุดการผัดวันประกันพรุ่งนะคะ แล้วก็ อ่า เป็นการที่เรียกว่าทำงานให้ได้มากในเวลาที่น้อยลงนั่นเองค่ะ เปลี่ยนการฟังเป็นคลังทรัพย์สินในวันอาทิตย์ค่ะ เริ่มต้นเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสของเราในเวลา เก้านาฬิกากับคลาส เอส แอล ที เคล็ดลับการสร้างธุรกิจนะคะ แล้ว สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ เรามาฟังโอกาสธุรกิจที่ดีที่สุดในโลกต่อกันนะคะ ใน บี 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 หรือว่า New Influencer on Air นั่นเองค่ะ และงานที่เพิ่งจบไปนะคะ ที่เราพูดถึงวันนี้น้องกามน้องกวางบอกว่าพิมพ์ตัว F ตัว F ตัว F นะคะ ก็คืองาน Fly In หรือว่า New Influencer Startup นั่นเองค่ะ เป็นเรียกว่างานที่จะทำให้คุณนะคะ ได้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะแบบเอ่อไปรับพลังนะคะ แบบตัวต่อตัวแบบออฟไลน์นะคะ เราจัดขึ้นอีกครั้งนะคะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม โรงแรมแมนดารินสามย่านนะคะ รอบทั่วไปนะคะ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ รอบนี้เราจำหน่ายบัตรเนี่ยนะคะ ห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนรอบพิเศษค่ะ เป็นรอบผู้นำรอบเช้าค่ะ คุณจะต้องมีคุณสมบัติ ห้าพัน บวก ห้า บวก หรือว่า อี พี พี ขึ้นไปนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ คุณจะได้บัตรฟรีแบบ Fast Track เข้าไปเลย ถ้าคุณเป็น New Influencer ที่สามารถพิชิต Block Winner ได้ ใครอยากเข้ารอบเช้ารอบพิเศษรีบติดต่อผู้แนะนำคุณเลยนะคะ แล้วไปงานนี้อย่าไปคนเดียวไปแบบ ห้า บวกค่ะ อีกหนึ่งงานค่ะ ที่เรียกว่าเป็นงานประจำไตรมาสของเราที่สุดยอดเลยนะคะ วันนี้คุณไม่มีบัตรไม่ได้แล้ว คุณต้องมีบัตรในมือแล้วนะ คือ New Influencer เอส โอ ค่ะ เราจัดขึ้นอีกครั้งค่ะ สิบหก สิบเจ็ด ธันวาคมปีนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ พาจำนวนคนเข้าให้ได้มากที่สุดและที่สำคัญค่ะ ของหมดกดเวลาสเตล่าขึ้น บี อาร์ ปรึกษาโค้ชนั่นเองค่ะสำหรับ New Influencer Conference Call เช้านี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เราเจอกันใหม่แล้วก็อย่าลืมนัดวันนี้โพสต์พร้อมกันนะคะ สิบแปดนาฬิกาตรงนะคะ กับการที่ เรียกนะคะว่าเปิดหน้าธุรกิจของเราด้วยแอปพลิเคชันที่ดีที่สุด และยังไม่มีใครมีของเราค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ